สวัสดีค่ะคุณจ๊อบคุณแจ็ควันนี้หมอได้รับคำถามจากผู้ชมทางบ้านนะคะเกี่ยวกับว่าหากเป็นปัญหาผิวแพ้ง่ายแล้วต้องการจะไปดำน้ำเที่ยวทะเลจะต้องดูแลยังไง ก่อนอื่นนะคะต้องรู้จักก่อนว่าผิวแพ้ง่ายเนี่ยจะมีลักษณะของผิวที่แห้งมากลอกแดงเป็นขุยแล้วก็ใช้ครีมบำรุงหรือว่าแต่งหน้าก็จะแพ้ไปหมดค่ะ ในกลุ่มที่มีผิวแพ้ง่ายและต้องการไปตากแดดเล่นน้ำทะเลหมอขอแนะนำให้ใช้ยากันแดดค่ะซึ่งยากันแดดที่ควรจะใช้ควรจะเป็นพวก Physical Sunscreen ที่ไม่มีสารเคมีเป็นส่วนประกอบนะคะเพื่อหลีกเลี่ยงการแพ้ค่ะ นอกจากนี้เมื่อเราตากแดดแล้วมีปัญหาผิวแห้งขึ้นก็ควรจะใช้มอยเจอไรเซอร์ซึ่งไม่มีส่วนประกอบของน้ำหอมนะคะจะได้ไม่มีปัญหาการแพ้อีกค่ะ แต่ถ้าหากว่าดูแลอย่างดีแล้วยังเกิดปัญหาผื่นแดงแพ้แล้วก็ต้องขออนุญาตให้มาพบแพทย์สุดท้ายนี้หมอขออวยพรให้คุณจ๊อบคุณแจ็คเที่ยวเกาหลีให้สนุกนะคะแล้วน้องแจ็คอย่าเป็นภาระให้พี่จ๊อบมากนักนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่ปรึกษาด้านการโคจรมากครับสำหรับคำแนะนำดีๆเกี่ยวกับสุขภาพ และถ้าหากคุณผู้ชมท่านใดอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติม หรือมีปัญหาอยากสอบถามที่ปรึกษาด้านการโคจรของเราแล้วล่ะก็ สามารถติดต่อผ่านทาง call center หรือทางเว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่นี้นะครับ